ตอนนี้คุณสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าคุณอยากรู้ที่มาที่ไป เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันมีพนักงานใหม่มาแนะนำ
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวพลอยนั่งตรงนี้นะ
ค่ะ
ฝากน้องใหม่ด้วยนะทุกคน
เออพี่ๆคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิถามมาเลย
เออทำไมบรรยากาศที่นี่มันดูอึมครึมจังเลยอะคะ
เออ จริงๆแล้วเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก เรื่องมันเริ่มเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่ปีใหม่กับพี่ไอซ์กำลังจีบกันอยู่
เฮ้ย
มีอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ
มีใจครับ อ๋อเออมีเอกสารอันใหม่ให้หัวหน้าดูครับนี่
ทำอะไรไม่เกรงใจคนโสดแบบฉันบ้างเลยนะ
ทั้งสองคนจีบกันแล้วก็ได้คบกัน จนวันหนึ่ง
เหนื่อยก็พักบ้างนะ
เป็นห่วงเขาเหรอ
ก็แฟนทั้งคนจะไม่ห่วงได้ไงล่ะ ไหน อันนี้ใช่งานที่หัวหน้าสั่งไว้เมื่อเช้าปะ
อืมใช่
อืม เขาว่ามันดูงงๆอ่ะ อ่านแล้วไม่เข้าใจ ลองจัดหน้ากระดาษใหม่ไหมอ่ะ จะได้อ่านง่ายขึ้น อันนี้พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ ขยายตัวอักษรได้ไหม อ่านไม่ออกเลยอ่ะ
อันนี้มันไม่สำคัญอ่ะเลยไม่ค่อยอยากเน้น
ถ้าไม่สำคัญก็ไม่ต้องใส่ดีกว่าป่ะ เดี๋ยวหัวหน้างง เอามาจ้องหน้าเขาทำไมเนี่ยก็แก้ตามที่เขาบอกสิ
แต่นี้มันงานไอนะ
แล้วถ้าไอซ์ส่งงานแบบนี้ไปอ่ะงานจะผ่านเหรอ
ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวก็เอามาแก้เองแหละ
ก็แก้ตอนนี้เลยดิ
นี่ปีใหม่เป็นเจ้านายไอเหรอบ่นตั้งแต่ที่บ้านยันที่ทำงานเลยเนี่ย
ก็มันน่าบ่นไหมอ่ะวันๆเอาแต่เล่นเกมไม่รู้หมดเงินไปกับเติมเกมเท่าไหร่ละ
แล้วที่ปีใหม่อ่ะมีพัสดุมาส่งทุกวันเคยนับไหมว่ากี่กล่อง
มันก็พอกับอาร์ตทอยที่ไอซื้อมานั่นแหละ
อันนั้นไอใช้เงินเก็บไอซื้อนะ
แล้วไม่คิดจะเก็บเงินเพื่ออนาคตของเราบ้างหรือไง
หอจะให้เก็บเงินใช่ไหมได้งั้นของขวัญก็ไม่ต้องเอานะไอจะเก็บเงิน
มีอะไรกัน เสียงดังไปถึงห้องฉันเลย
งั้นก็เอาของขวัญที่เคยซื้อให้คืนไปเลย
เอองั้นก็เอาของปีใหม่คืนไปด้วย
เออไม่อยากใส่ของที่ไอซ์ซื้อให้เหมือนกันแหละ
แล้วคิดว่าไออยากใส่นะเหรอ
เฮ้ยพ่อพ่อเปาหมวยเข้าไปห้ามเร็ว
โอ้ยใจเย็นครับคุณพี่
ค่อยๆคุยกันสิ
แน่จริงก็ถอดกางเกงที่เขาซื้อให้ด้วยดิ
อืมคิดว่าไอไม่กล้าเหรอได้ไอถอดแน่
โอ้ยไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดทุกคนรู้ว่าพี่ไอกล้า
นั่นแหละค่ะ ที่มาของความอึมครึมที่ทุกคนเห็น ตอนนี้ทั้งสองคนเลิกกันแล้ว ฉันเลยคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อะไรนะ นี่เธอจะทำให้สองคนนั้นกลับมาคืนดีกันเหรอ
แต่ว่าแกยังไม่เคยเห็นพี่สองคนนั้นทะเลาะกันเลยนะกล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ
จริง ขนาดหัวหน้ายังเอาไม่อยู่เลยนะ
แค่จะทำให้พี่สองคนนั้นคุยกันนะยังยากเลย
อย่างน้อยพลอยก็อยากให้พี่ๆเขาปรับความเข้าใจกัน บรรยากาศในออฟฟิศเราจะได้ดีขึ้นไงคะ
อืม จริงๆ ฉันก็เห็นด้วยนะ
ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
ได้เวลาระดมสมองแล้ว
กับเรื่องงานตั้งใจกันแบบนี้ไหมเนี่ย
แผนหนึ่ง หัวหน้าจะต้องส่งงานที่ยากๆมาให้กับพลอย เพื่อให้พลอยบ่นว่างานยาก แล้วรุ่นพี่ทั้งสองก็จะต้องร่วมมือกันช่วยพลอยอย่างแน่นอน
โอ๊ยทำไมงานนี้มันยากจัง
พี่พี่ว่าพลอยควรทำยังไงดีคะ
ลองเพิ่มรายละเอียดสินค้าลงไปไหม ลูกค้าจะได้อ่านเข้าใจ
ได้ค่ะ
แต่พี่ว่าถ้ารายละเอียดสินค้าอันไหนไม่สำคัญอ่ะไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะ
เออเดี๋ยวพลอยลองปรับดูนะคะ
แต่ถ้าเราใส่รายละเอียดสินค้าไปไม่ครบ แล้วลูกค้าอ่านแล้วไม่พอใจล่ะ เราต้องมาเสียเวลาแก้ด้วยนะ
ใส่รายละเอียดเยอะไปก็เท่านั้นแหละลูกค้าเขาอ่านไม่ครบหรอก
งั้นพลอยก็เลือกเอาละกันว่าจะเอาแบบไหน
คนที่มีสิทธิ์เลือกคือลูกค้า
งั้นพี่ก็แล้วแต่พลอยนะ แต่อย่าพลาดเลือกผิดแบบพี่ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพอตัดสินใจเลย คนเรามันต้องเรียนรู้ที่จะปรับปรุงจากสิ่งที่พลาด
ฉันรู้มาว่าพี่ปีใหม่กลัวจิ้งจกมาก ถ้าเห็นนะคงจะสะดุ้งแล้วก็พุ่งไปหาพี่ไอซ์แน่นอน
ตัวหนักขึ้นไหมเนี่ย
ไม่มีใครเคยบอกหรอกว่าห้ามพูดเรื่องน้ำหนักผู้หญิงอะไม่มีมารยาท
แล้วคนที่พุ่งมานั่งตักคนอื่นแบบเนี้ยมีมารยาทมากเลยดิ
ก็คนมันกลัวจิ้งจกนี่
นั่นมันจิ้งจกปลอม
อ้าว
จิ้งจกนี้ของใคร
เออ ของ หนูเองค่ะ
เปา
ขอโทษค่ะ
ทำไมถึงเล่นอะไรแบบนี้ ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันกลัว
คือ พวกหนูแค่หาวิธีจะให้พี่กลับมาคุยดีกันเหมือนเดิมอะค่ะ
นี่รู้กันทุกคนเลยเหรอ
แล้วถ้าฉันหัวใจวายตายขึ้นมาจะทำยังไง รับผิดชอบกันไหวไหม
เห็นไหม ฉันบอกแล้ววิธีนี้ไม่ work
แล้ววิธีของแกอะดีตายแล้ว
ก็ดีกว่านี้แล้วกัน
มันก็ไม่ดีทั้งคู่นั่นแหละ
แกเงียบไปเลย
ไม่คิดแล้วก็ไม่ต้องพูด
โอเค ต่อไปพลอยจะไม่พูดอะไรแล้ว
ดี ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด
เอออย่าเห็นแกพูดนะ
ปีใหม่ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะที่น้องๆทะเลาะกันเมื่อกี้
จะทำยังไงได้ล่ะ ขนาดเราสองคนยังทะเลาะกันอยู่เลย พวกเราคงไม่มีหน้าไปสอนรุ่นน้องได้หรอก
แล้วเราสองคนก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องๆทะเลาะกัน
ฉันเป็นรุ่นพี่ที่แย่มากเลยอะ
ไอ้ผิดเองแหละที่ไม่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
ฉันก็ผิดเองแหละที่ใช้แต่อารมณ์ ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ถ้าเราสองคนเลิกทะเลาะกัน น้องๆจะกลับมาคืนดีกันไหมนะ
ก่อนที่เราจะไปสอนใครอ่ะก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
ถึงเวลาที่เราต้องทำหน้าที่รุ่นพี่ที่ดีแล้วแหละ
งั้นก็เริ่มจากเรื่องของเราก่อนเลย
ถ้าน้องๆไม่เข้าใจตรงไหนถามพวกพี่ได้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
กลางวันนี้อยากไปกินข้าวที่ไหนกันไหมเดี๋ยวพี่พาไป
แล้วแต่พี่เลยค่ะ
ยังไงก็ได้ค่ะ
พลอยห่อข้าวมาค่ะ
เฮ้ย บรรยากาศในนี้มันอึมครึมจังเลยเนาะ
ตอนที่พี่กับพี่ปีใหม่ทะเลาะกัน น้องๆคงรู้สึกแบบนี้สินะ
พี่ขอโทษนะที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
ทะเลาะกันจนทำให้น้องๆอึดอัด
พี่เข้าใจความรู้สึกของทุกคนแล้วนะ
พี่ขอโทษที่ทำให้บรรยากาศในออฟฟิศมันแย่
ตอนนี้พี่กับไอซ์กลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้วนะ
นี่พวกพี่สองคนดีกันแล้วเหรอคะ
นี่พี่คุยกันจริงๆหรือว่าแค่อยากให้พวกเราสบายใจคะ
ก็ทั้งคู่นั่นแหละ
เราปรับความเข้าใจกันเพราะอยากให้ทุกคนทำงานอย่างสบายใจ
แล้วพวกหนูจะเชื่อได้ยังไงคะว่าพวกพี่สองคนดีกันแล้วจริงๆ
ไอ้ขอโทษนะปีใหม่
ปีใหม่ก็ต้องขอโทษไอซ์เหมือนกันนะ
ในที่สุดแผนของพวกเธอก็สำเร็จจนได้นะ
แผนเนี้ยต้องชมพลอยเลยค่ะ
แล้วถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จอีกอะ
พลอยมีแผนสำรองค่ะ พวกเราจะแกล้งทะเลาะกัน ไม่คุย ไม่มองหน้า พี่ๆเขาจะได้รู้ว่าบรรยากาศอึมครึมมันเป็นยังไง
โอเค ดิว
โห วางแผนกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่เลย
จะทะเลาะกันน่ะไม่ผิดหรอก แต่อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย และที่สำคัญอย่าให้กระทบเรื่องงาน
ปีใหม่ต้องขอโทษหัวหน้า แล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณในความหวังดีของทุกคนด้วยนะครับ
ไปไปจบเรื่องกันแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน
ครับหัวหน้า
แล้ววันนี้พวกเราจะไปฉลองที่ไหนกันดีคะ
ฉลองอะไรกันเหรอ
ก็ฉลองที่พี่สองคนกลับมาคืนดีกันไงคะ
พี่จองร้านอาหารไว้แล้วแหละ
ดีเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาร้านอาหาร
คือพี่จองร้านไว้สำหรับดินเนอร์กับปีใหม่สองคนอะ
เออ
พวกเราจะคุยกันเรื่องวันวานอะ
อืมโหมดคลั่งรักกำลังกลับมาแล้วสินะ
พวกเราเตรียมตัวเป็นเบาหวานได้เลย
งั้นพวกพี่ขอตัวก่อนนะ
อยากมีแฟนเว้ย
เนื้อคู่ฉันอยู่ไหนนะ
คนโสดอย่างเราอ่ะก็มีแต่เนื้อย่างเท่านั้นแหละ
งั้นไปปิ้งย่างกัน